เมื่อคิดแผนการกำจัดเจ้าเงาะได้ท้าวสามนจึงได้ส่งเสนาอำมาตย์เพื่อมาแจ้งข่าวในทันที บัดนี้พระราชามีพระราชกระแสรับสั่ง ให้ข้าพระพุทธเจ้ามากราบทูลให้เขยทั้ง6คนรวมทั้งเจ้าเงาะไปหาปลาสดมาถวาย100ตัวในวันพรุ่งนี้แต่มีข้อแม้ว่าถ้าหากว่าเขยผู้ใดหาปลามาไม่ได้จะถูกลงโทษสถานหนักพระเจ้าค่ะ
นี่มันหมายความว่ายังไงกันเนี่ย
ก็หมายความตามที่ท่านอำมาตย์ทูลเนี่ยละพะยะค่ะพรุ่งนี้ถ้าหากว่าเจ้าเงาะหาปลามาให้ไม่ได้ตามรับสั่งอาจจะถูกตัดหัวนะพะยะค่ะ
เจ้าเงาะป่าบ้าใบมีหรือจะหาปลาได้พิกับบรรดาหกเขยที่เก่งกล้าสามารถกระหม่อมเกรงว่างานนี้เจ้าเงาะคงจะลำบากนะ
สะใจสะใจ
น้องรจนาพอเถอะ
บรรยากาศมันน่าวิ่งนะพระสังฟังแล้วขนหางลุก
จริงเหรอเนี่ยน้องรจนาเสด็จพ่อจะให้พี่ออกไปหาปลาเหรอ
ต้องเป็นพระอุบายของเสด็จพ่อที่จะทรงหาทางกลั่นแกล้งพี่แน่ๆเลย แหอวนเราก็ไม่มีจะหาปลาที่ไหนต้องเป็นร้อยเป็นพันได้ พี่จะไปสู้กับผู้หกเขยได้ยังไงกัน
นั่นสิทำไงดีล่ะ
แถวนี้ไม่มีตลาดสดซะด้วยอ้าวปาติเพงจริงสิพระสังเจ้าจำมนต์บทนั้นได้หรือเปล่า
มนต์อะไรเหรอ
ที่พระนางพันธุรัตน์แม่เลี้ยงเจ้าให้ไว้ไง
ฮะ
มนต์บทนี้เรียกว่ามหาจินดาลูกเอาไว้เรียกเนื้อเรียกปลาได้
ใช่แล้วพระแม่พันธุรัตน์น่ะให้มนต์เรียกเนื้อเรียกปลาเอาไว้นี่
ว่ารจนาจะต้องกลายเป็นไม้
นี่อย่าร้องไห้เลยน้องรจนาเรื่องจับปลานะไม่ต้องเป็นห่วงแล้วล่ะอย่าว่าแต่ปลา100ตัวเลยเป็นแสนตัวพี่ก็หามาได้คอยดูสิ
ทีนี้ฉันจะจับปลาโลมามาทำปลาแดดเดียว
ไทเกอร์ชอบฉลามฉลาม
จะเอาปลาวาฬมาทำปลาเค็ม เจ้าพวกปลาเอ๋ย วันนี้นับว่าชะตาของพวกแกขาดแบบนี้ต้องเจอไดนาไมต์งานนี้เราต้องทำกันเป็นทีมข้าจะใช้มนต์ดำเรียกปลามาแล้วเราจะกินกันเป็นทีมอร่อย สงสัยต้องใช้ทีเด็ดใช้จีเพของท่านอับดุล
หรือใช้จีเพมาจับปลาแล้วปลามันจะมาหาหลอยถ้วยอ่ะ
นี่ฉันหมายถึงเอาจีไปขายแล้วซื้อเรือมาจับปลาทำไมโง่อย่างนี้เรียกปลามาให้ได้เถอะพีเธอกับไทเกอร์จะช่วยเจ้า
โอ้ยอีนี่มาแล้วคู่แข่งแล้ว
<laughs>
เขาก็จะมาจับปลาแถวนี้
ดูนั่นสิ จะเงาะป่าบ้าใบมาทำไมแถวนี้ฮะ
มันก็จะมาจับปลาไง
เนี่ยมังมาเปลกนะมังเอาถุงกาแฟมาช่องป่า แล้วถุงมันตกขักปลามันก็หลงเอง ขำกิ้งหาตึม ลงอีกแล้ว
อย่าไปสนใจมันพวกเราแยกย้ายกันไปจับปลาเชื่อพี่เถอะ
ไททานิกพร้อมแล้ว
ไปเลยไม่ต้องรอแจ็คไม่ต้องรอโรสไททานิกออกได้
เอาเรือหางยาวตามไหม
ไม่ต้องตามมันไปหรอกเดี๋ยวเรือไททานิกมันก็ล่ม
บทประพันธ์ของโกเร็งส่องไว้ว่าตกปลาจะต้องใช้วิชาเบ็ดซอกแซกนี่จุกกูจุกกูจุกกูจุก
ปลาจงมาปลาจงมาปลาจงมาอร่อยอร่อยปลาจงมาอร่อยอร่อยโอมปลาจงมา ปลาจงมาอร่อยอร่อย ปลาจงมา อร่อย
นั่นเสียงอะไรอ่ะ เหมือนใครมาสวดอะไรไม่รู้ไม่เห็นรู้เรื่องเลยน่ารำคาญจริงๆฟิตอะไรพวกนายได้กลิ่นอะไรนั่นมันกลิ่นอาหารนี่กำลังหิวเลยไปกันเลย
ปลาจงมา ปลาจงมา อร่อยอร่อย เราเรียกปลามาหมดแล้วช่างก็จะจับปลาได้ยังไง
วันแหทีเดียวได้เกินร้อยแล้วง่ายกว่า4 in 1 ซะอีกนี่แน่
โอ้ my god
พลังเบกสักทั้งโลกัง จุ่มไล่จุ่มไล่จุ่มหลายทีก็ไล่หลายตัวจุ่มมั่วมั่วโอ้ยก็อย่างไล่นี่เห็นไหมจากบทประพันธ์ของโกเล่ง
ตรงนี้มุมสงบ เอาละเหมาะที่จะวางไดนาไมต์เดี๋ยวจะจุดเลยนะกาสีตูมเดียวปลาทั้งหนองจะลอยเป็นผี ยังไม่ได้จุดตกใจทำไม เอาละตรงนี้ละ
แน่ใจนะพระสังว่าจำมนต์มหาจินดาได้
แน่นอนข้าท่องจำได้จนขึ้นใจไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้
อย่าต่อว่าลำไยนะ
โอม มนต์มหาจินดา โอมเพียงมนต์มหาจินดา มนต์มหาจินดาจะเรียกปลามาได้หรือไม่ ต้องคอยติดตามชมสังข์ทองในตอนหน้านะครับ